สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทบรรณาธิการจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์มานำเสนอครับ มานี่พี่จะบอก แจกเงินจนปัญญาพ่อลูก บทบาทการฟื้นระบอบทักษิณด้วยนโยบายประชานิยมเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ นายกสืบสันดานมาดามแพอุ้งอิงแพทองธารชินวัตร กดปุ่มโอนปฐมฤกษ์เงินประชาชนผสมเงินอื่นๆโอนจ่ายแจกให้เหยื่อการเมืองประชาชนเจ้าของเงิน ประดุจการซื้อเสียง voter ล่วงหน้าด้วยข้ออ้างว่าด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อนำประชาชนคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีลดความเหลื่อมล้ำตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลสืบสันดาน ประเด็นคือคำถามที่ต้องการคำตอบว่า ผลสัมฤทธิ์จะออกมาตามนั้นจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ได้ผลตามนั้นนายกฝึกงานจะหาเหตุและข้ออ้างอย่างไรมาอธิบายให้เหยื่อที่กลายเป็นลูกหนี้ที่ต้องชดใช้หนี้ในอนาคตเข้าใจให้อภัยอย่างไร เหยื่อประชานิยมในระบอบทักษิณที่ดีใจตื้นตันใจกับเม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ได้รับการโอนจากนักการเมืองทั้งหลายทราบไหมว่า นั่นคือภาพลวงตาเป็นมายาของนักการเมืองที่พร้อมจะกลับมาเอาคืนเพื่อตนเองครอบครัวและพวกพ้องอย่างไร ลองพิจารณามาตรการบาซูก้าของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การนำธงของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อันเป็นความต้องการและเป็นเป้าหมายเดียวกันกับพ่อจุ้นจ้านทักษิณชินวัตร แสดงวิสัยทัศน์โชว์ skill เศรษฐกิจเพื่อสร้างภาพให้สังคมไทยเกิดความเชื่อมั่นรัฐบาลสืบสันดานที่มีมาดามแพอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรเป็นนอมินีซึ่งส่งผลให้ตลาดหุ้นจีนเกิดอาการ rebound อย่างแรงจนเป็นบวกในระยะสั้นพร้อมประกาศเป้าหมาย จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โตกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที มาตรการบาซูก้าของรัฐบาลสีจิ้นผิงไม่ได้เพิ่มภาระหนี้ให้แก่ประชาชนในอนาคตแม้แต่น้อย ขณะที่นายกรัฐมนตรีฝึกงานของไทยยังละล้าละลังเก้เก้กังกังกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลรปภโง่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยถูกพรรคเพื่อไทยบูลลี่ประณามการบริหารประเทศจนเกิดวาทกรรมประดิษฐ์ว่าทศวรรษที่สูญหาย ทั้งที่ช่วงเวลาดังกล่าวเงินทุนสำรองของไทยแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุนสำรองระหว่างประเทศรวมของไทยอยู่ที่ สองจุด สี่หก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทที่ แปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาท สูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก และถือว่าอยู่ในระดับมั่นคง โดยคิดเป็นประมาณ สาม เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้น ทว่านโยบายที่อ้างกันว่าใช้เนื้อสมองนิ่มๆ คิดจากทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย หรือจากเนื้อสมองของอัศวินคลื่นลูกที่สาม ทักษิณชินวัตร ซึ่งมาดามแพร แพทองธาร นายกรัฐมนตรีฝึกหัด และครม.สืบสันดาน กดปุ่มปฐมฤกษ์แจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท กลับได้ผลกระตุ้นเศรษฐกิจแตกต่างไปจากการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนของสีจิ้นผิงยิ่งนัก เพราะมาตรการบาซูก้าไม่เน้นการแจกเงินประชาชน ประเทศออกจะร่ำรวยขนาดนั้น กลับดำเนินตามมาตรการที่กล่าวมาข้างต้น ด้วยการตั้งสติยิงปืนใหญ่บาซูก้าทางการคลัง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อบรรลุเป้าหมายดัน จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนักการเมืองเสียชาติเกิดในระบอบทักษิณ ผู้มีอำนาจทางการเมือง ผู้บริหารประเทศ ออกอาการจนปัญญา ไร้วิริยะอุตสาหะ ความจริงใจ สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีความตะกละตะกลามตามสันดานเดิมเป็นที่ตั้ง ออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลอกประชาชน ให้กลายเป็นขอทานแบบมือ ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี สุดท้ายก็อับจนสิ้นหนทางแก้ปัญหา ยอมปัญญาอ่อน กู้เงินเป็นแสนล้านมาแจก ไม่เป็นการสร้างหนี้เพื่อนำไปลงทุนให้มีผลงอกเงยแก่สังคมชาติแต่อย่างใดเลย ทว่าเป็นไปตามวาทกรรมประดิษฐ์เมื่อครั้งเป็นฝ่ายค้าน บูลลี่แก้เกี้ยว ประณามวิพากษ์วิจารณ์ โจมตีรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าไร้ปัญญาสิ้นคิด แก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการนำยาเสพติดมามอมเมาประชาชน แจกเงินในโครงการคนละครึ่งเที่ยวด้วยกัน จนสังคมไทยก้าวข้ามผ่านวิกฤตมาด้วยกันทั้งประชาชนผู้ใช้จ่ายเงิน ทั้งผู้ผลิตสินค้าและผู้จำหน่ายสินค้า ถามว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่โอนเข้าบัญชีเหยื่อใช้จ่ายตรงเป้าและวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่ ท่านผู้ฉลาดเลอเลิศทั้งพ่อทั้งลูกสาวประจักษ์บ้างหรือยัง รัฐบาลปัญญาอ่อนเท่านั้นที่กู้เงินมาแจกประชาชน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty